ก็อีเอาแรงเปรตอยู่ปานนั้นปลอดไม่เคยเอาปลอดเลยเนี่ยแต่มาดูโต๊ะ กูชอบนี่คนหาดใหญ่นี่น่ารักนี่ คนหาดใหญ่นี่ไม่ใช่ว่าโยเราขนาดแค่ก็คอกเลยยังนั่งจีบกันเลยนะลุง น่าลุงนั่งแต่ว่ากำกูเห็นยายอันสัก70เดือนเนี่ย คนชายอันสักประมาณ80คนยิงอันนั่งอยู่บนเก้าอี้คนชายมาตึงกิดแหละตามเนี่ย พลูยังน้อง ก็มากไอ้บาทหลวก ก็มากเลยจีบนี่กูเห็นยิ้มปากวำมาสักเสียงแล้วคุณแกน คนชายอันว่าน้องมีลายไหมน้อง คนยิงอันว่าโลกขึ้นนายช่องลายไม่ได้ลิ้นเตี้ยวะ พลูยังน้อง <laughs> หงาเปรต บาทสรุปว่าวันนี้ข้าเดินทางยอดทองครับ ทีนี้ข้าจะไปจีบผู้หญิงธิดาทั้งสองว่ายังไงดีอะคำแรกที่เจอหน้าน้องพูดเลยครับ น้องพูดเลยว่าน้องกับธิดาเจ้ากับบัดดีปีมีความรัก เต็มหัวใจที่จะมาบอกให้น้องให้น้องเอาตุ้งพลาสติกมาใส่ความรักนี้จ่อปากไว้ให้ดีแล้วป้าไปใส่จองคริส ถ้าน้องต้องการใจความรักนี้วันไหนเตอป้าไปเจน้ำ ความรักมันมู่จ้ำจันเหรอ แรงมากคนยิงไม่ชอบเจ้าคุณคนชายจะไม่ดีแรงมากอารมณ์ดีคนยิงเกลียด คนยิงจะไม่ดีจอบแรงสั้นๆจีบหายนี่จีบยิง ก้าวไปแค่เสร็จแล้วคิดแล้วถามว่าพลูยังน้อง มึงไปหนังไอ้ปอนไอ้ตัวคุยจัดเปล่า เราพี่อะไร แล้วยอดทองไม่ไปกับข้าเหรอ น้องกระจนซักเดินทางกับผมอยู่นี่ว่าอย่าไปเลย กูรักบ้านเกิดอะไรแก้วอยู่ที่ไหนไม่เหมือนอยู่ปากใต้ อยู่บ้านเรายกขึ้นว่าเช้าได้ยินเสียงไก่ขัน วันเสียงไก่ จ้าเป็นเสียงหมู หมูโตกแตงคอ จอยตายโหงแล้วเลย อันหมูโจกแตงคอ เสียงวัวมา กาอาอา นกดูว่าว ตัวเล็ก เล็กเลย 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 อย่าเอียดแรงเพื่อนลงไม่ออก งานโอ้ นกเก้านกเก้า สามกุก11กุก กี่กุกแล้ว นกเขาเปรต 11 กุก เสียงวัว มา กา อา อา ไก่ เสียงจิ้งหรีด ดังเหมือนรถถีบลูกปลายหลวมมันนะ มันทำเต้าตัวเองจะทำเป็น เสียงนาฬิกา ไปหมุนให้พ้นกูที่หมิ่นปากหน้ากายใจแล้ว ไม่แปรงเข็มเลยมึง นาฬิกาเรือนเหล็ก ไอ้ร้อยตัว จิ้งจกก็อยู่ในนาฬิกา แล้วก้าวไปจอย